รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต Season สาม
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่ามีแต่ของดีๆตั้งแต่ก่อนสุโขทัยลพบุรีอยุธยาสุพรรณบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม
Made in Thailand แดนไทยทำเองจะร้องรำทำเพลงก็ลำลึกลีลาฝรั่งแอบชอบใจแต่คนไทยไม่เห็นค่ากลัวน้อยหน้าว่าคุณค่านิยมไม่ทันสมัย Made in เมืองไทยเราใครจะรับประกัน Made in Thailand แฟนแฟนเข้าใจผลิตผลคนไทยที่ใช้เองทำเองตัดเย็บเสื้อผ้ากางกงกางเกงกางเกงยีนฉันหน่อยนะแล้วขึ้นเครื่องบินไปส่งเข้ามาคนไทยได้นะฝรั่งมังค่าได้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตซีซั่นสาม สัปดาห์นี้ครับยังเป็นสัปดาห์ที่ สาม อยู่นะครับ มีหลาย ๆ วงนะครับที่ดีใจได้เข้ารอบต่อไป แต่ก็มีหลาย ๆ วงเช่นกัน ที่ก็ต้องตกรอบไป ก่อนจะเริ่มการออดิชั่นกันต่อนะครับ ชมกติกาอีกสักครั้งครับ
กติกาในรอบออดิชั่น กรรมการทั้ง สี่ ท่านจะมีคะแนนคนละ สาม คะแนน รวมทั้งหมด สิบสอง คะแนน ซึ่งในระหว่างที่น้องๆทำการแสดงอยู่ กรรมการมีสิทธิ์ที่จะให้คะแนนหรือไม่ให้ก็ได้ และถ้าคะแนนของกรรมการทั้ง สี่ ท่าน รวมกันได้ เก้า คะแนน ถือว่าผ่านเข้ารอบ แต่เมื่อการแสดงจบลง กรรมการแต่ละท่านสามารถเปลี่ยนใจได้ โดยการเพิ่มหรือลดคะแนนลงแบบนี้
คะแนนจะยังคงเท่าเดิม เพิ่มหรือ ลดครับ
เท่าเดิมครับ
ลบหนึ่งค่ะ
เพิ่มหนึ่งครับ
และสำหรับกติกาพิเศษ วงดนตรีที่ได้ เก้า คะแนนขึ้นไป จะผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกเพื่อให้กรรมการตัดสินอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าวงใดทำได้ สิบสอง คะแนนเต็ม วงนั้นจะผ่านเข้ารอบ semi-final ทันที
ได้ทราบกติกากันแล้วนะครับ ตอนนี้น้องๆเยาวชนคนพันบาววงต่อไปพร้อมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลย
สวัสดีครับ พวกเราวง Overdose
สวัสดีครับ
พวกเราวง Overdose สตันแป๊บ
วันนี้มาแข่งเพลงอะไร
วันนี้พวกเรามาแข่งเพลงบางระจันวันเพ็ญครับ
ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้มา
ชุดที่พวกเราแต่งมาวันนี้มันเกี่ยวข้องกับเพลง บางระจันวันเพ็ญครับ
แล้วก็จะได้ระลึกถึง วีรบุรุษของไทยที่เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องเพื่อชาติครับ
ว้าว
ตื่นเต้นไหมก่อนแข่ง รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นครับ
ตื่นรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ
เพราะหนาวครับ อะไร <laughs> ผมคิดว่าวันนี้พวกเราสู้วงพี่ๆได้แน่นอน แต่พวกเราก็ต้องทำเต็มที่ครับ
แสดงว่าวันนี้มีความมั่นใจเกินร้อยหรือเปล่า
ใช่ครับ
มั่นใจอยู่คนเดียวอะ
คิดว่าจะได้กี่คะแนน
เก้า
เก้าครับ
ถ้าเกิดสิบสองก็ดี
ถ้าได้สิบสองก็ยิ่งดีแล้วเราวงโอเวอร์โดสครับโปรดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราจะทำสุดความสามารถเลยครับ
ดับ
เอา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  เต็มที่เลยนะพวกเรานะเอาขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยเลย
ขอสดุดี วีรบุรุษสตรีบางระจัน ยามพม่าเข้าฟาดฟัน เข็นฆ่า เสียสละ ตัวตายวายชีวา เพื่อรักษาแผ่นดินทองของชาวไทย บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพระรำช่ำเย็นยังยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวเริ่มมือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชซาและลาที่โบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ วังต่อกองทัพคุมมาทั้งน้อยใหญ่ที่กูเองน้ำใจปลดกาเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้ สิง ทั้งเจ็ดครั้งรบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตาปืนไทยแตกเลือดดาบพระพึ่งลาเมื่อวันศุกร์ก็คงเสียไม่ให้เขาหยิบยืมมาจึงไม่อาจจัดเดินรักษาไทยบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันเป็นอายุอยู่ทุกวันแห่งเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันเป็นอายุอยู่ทุกวันแห่งเดือนสิบสอง เพื่อพ่อเพื่อนกูจะสู้หลังชนแพ้เพื่อลูกเมียกูสู้สุดใจกล้าเพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงกล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนเส้นเลือดจนสุดใจ บางระจันบางระจันบางระจันเป็นอาจจะอยู่ทุกวันเป็นเดือนที่สองบางระจันบางจันบางระจันเป็นอาจจะอยู่ทุกวันเป็นเดือนที่สอง
โอเวอร์โดสสุดยอดปรบมือดังๆเลย ขอจับมือที ขอจับมือที มามาทุกคนเลย มาเอาปรบมือได้ทีนึงครับ น้องๆเก่งมากครับแปดคะแนนที่มีอยู่ตอนนี้สุดยอดน้องต้องการเก้าคะแนนคืออีกคะแนนเดียวเท่านั้นจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่ถ้าได้สิบสองคะแนนเต็มไปรอบ semi-final เลยนะฟังกรรมการเลยครับ ครูอ้วนครับ
การร้องเพลงเนี่ยนะเด็กคนนี้เนี่ยมีสติ แล้วก็มีใจของการเป็น entertainer นี่เด็กเล็กๆทำได้ขนาดนี้สุดยอด
ขอบคุณครูอ้วนครับ
คือไม่ไม่อยากจะเอาใจเด็กจนจนเด็กเข้าใจผิดว่าเด็กทำอะไรก็น่าเอ็นดู มันก็จะมีข้อผิดพลาดที่ที่มันเกิดขึ้นนะฮะอย่างเช่นการปรับ balance ของกีตาร์เนี่ยความเรียบร้อยความลนอะไรบางอย่างมันมันมีให้เห็นอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเล่นดนตรีด้วยความรักแล้วเนี่ย ยังไงมันก็สัมผัสได้ ว่ามันเพราะว่ามันดีมันเก่ง จุง นายเก่งมากใช่ไหม เล่น เล่นเพลงอะไรให้พี่ฟังหน่อยเพลงฝรั่งเพลงอะไรก็ได้เล่นให้พี่ฟังหน่อยพี่พี่อยากฟัง
ขอแจมกับพี่แมวได้ไหมครับ
อ้าว มามาเอา เอากีตาร์มาอย่า เอาแบบไม่ต้องเป็นเพลงไหนที่เรารู้จักกันมาก่อนเลยเนาะ E minor น่า
E minor
แค่นี้เหรอ พูดกัน รู้เรื่องแล้วเหรอ
E minor D แล้วก็ C สามคอร์ด
อ่า
สุดยอดมากครับ เป็นเกียรติมากครับที่ได้เล่นกับมือกีตาร์ฮีโร่ในอนาคตของประเทศไทย
ครับ สุดยอดจริงๆอ่ะนะครับขอบคุณพี่แมวด้วยครับเชิญกลับประจำที่เลยครับ
ครับผมครับ
แต่ว่าการแข่งขันนะครับ ย่อมมีแพ้มีชนะตอนนี้ย้ำอีกหนึ่งครั้งน้องๆมีอยู่แปดคะแนนขาดอีกแค่คะแนนเดียวเท่านั้นจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปและถ้าได้สิบสองคะแนนเต็มผ่านเข้าสู่รอบ semi-final เลยนะลูกโชคดีนะครับน้องๆพี่หนึ่งก่อนนะครับให้มาสามคะแนนเต็มนะครับอยากให้น้องๆเท่าเดิม หรือลดลงครับ
สำหรับผม ที่ลด เพราะว่าถ้าพี่เปรียบเทียบกับพวกเราคือผู้ใหญ่ เปรียบเทียบเท่ากับนักดนตรีอาชีพจริงๆมันผิดแค่ เวลาร้องแล้วมันเพี้ยนซึ่งมันเพี้ยนเยอะแค่นั้นเองแต่ถามว่าสนุกไหมคือสนุกคือเก่งเท่ากับระดับอาชีพจริงๆ
ลดหนึ่งนะครับเหลือเจ็ดคะแนนครับ ตอนแรกขาดหนึ่งตอนนี้ ขาดสองแล้ว โอกาสเข้ารอบ ก็น้อยลง ครูอ้วนครับ ให้มาแล้วสองคะแนน อยากให้น้องๆเท่าเดิม เพิ่ม หรือว่าลดครับ
เท่าเดิ
เท่าเดิมครับ
ม ให้ไม่ได้ลูก เพราะว่า นีโอร้องเพลงเพี้ยนหลายท่อนเลยรู้ตัวปะ
รู้ครับ
ขอบคุณมากสบายใจแล้วแต่ที่ให้เนี่ยคำร้องชัดมากพลังดี และมีความมั่นใจสูงมากจึงให้อันนี้ของนีโอเลยลูกเอาไปเลย
เท่าเดิมนะครับยังอยู่ที่เจ็ดคะแนนครับ
ผมครับ
ตอนนี้เหมือนเกมจะพลิกเลยนะ เหมือนจะเข้ารอบง่ายๆกลับกลายเป็นว่าอาจจะตกรอบก็ได้ เป็นกำลังใจให้นะครับป๋าเขียวครับให้เต็มเลยครับตอนนี้ถ้าไม่ผิดพลาดอะไร ขอให้มันเท่าเดิม แต่ถ้ามันมีข้อผิดพลาดแล้วมันลดลง น้องๆอาจจะตกรอบจริงๆนะครับ ป๋าจะให้เท่าเดิม หรือลดลงครับ
ลดหนึ่งครับ
ป๋าลดหนึ่ง
มัน คือมันจำเป็นนะครับ เพราะว่า รักเด็กก็ต้องรักให้ถูกทาง นะครับ คือเขามาเข้ามาดีทั้งวงก็จริง แต่ว่าสิ่งบกพร่องก็คือนักร้อง
ครับ
ซึ่งมันชัดเจนว่ามันเพี้ยน ซึ่งผมให้สามไม่ได้
หกคะแนนครับณตอนนี้นะฮะ เอาละในสตูดิโอครับ นั่นแปลว่าคณะกรรมการคนสุดท้ายคือพี่แมวซึ่งตอนนี้ ไม่มีคะแนนเลย น้องๆขาดอยู่สามคะแนน ถึงจะสามารถเข้ารอบได้พี่แมวครับ อยากให้เท่าเดิม หรือเพิ่มขึ้นครับ
เพิ่มครับสาม
มานี่มาหาพี่หน่อยลูกมา มาหาพี่ลูก เปียกมาเปียกมานี่ เปียกมานี่เอาละ โอ้ยตอนแรกตอนแรกเหมือนจะได้คะแนนเต็มเลยนะลูกแล้วอยู่ดีมาตอนรู้สึกว่าตายแล้วเราจะตกรอบอะรู้สึกไง
รู้สึก หมดหวังครับ
เมื่อกี้คิดว่าเราตกรอบแล้วจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
โถ่ แล้วคิดว่า อะไรทำให้เราเข้ารอบ
น่าจะความเป็นเด็กหรือเปล่า
โอ
พี่จะบอกให้ว่าไม่เกี่ยวเลย
้ ไม่ใช่เลยลูก
อยากรู้ไหมว่าทำไมได้เข้ารอบ
ไม่รู้ครับ
ฟังคณะกรรมการครับเชิญพี่แมวเลยครับทำไมครับ
ครับคือ สัมผัสได้ครับว่าน้องๆมีความรัก ในในดนตรีนะฮะในสิ่งที่เขาทำวงนี้ผมใช้ใจฟัง เพียงแต่ว่าในการที่เราเพิ่มลดเพิ่มลดคะแนนเนี่ย ในสังคมที่น้องจะต้องออกไปเผชิญนะฮะเวลาโตขึ้นเนี่ยมันมีความเจ็บปวดมันมี อะไรอีกเยอะแยะมากมายที่จะต้องเข้ามากระทบจิตใจเรานะครับนี่เป็นเพียงแค่ด่านแรกในการที่จะฝึกรับมือกับความทุกข์ใจในเบื้องต้นแค่นี้เองนะฮะ แต่จริงๆแล้วพี่อยากให้น้องไปตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ
เก่งมากน้องๆเล่นให้ดีที่สุดนะครับเจอเขาในรอบต่อไปขอเสียงปรบมือั
ขอบคุณคร บ
จำเอาไว้ น้ำคำคนที่โก จำเอาไว้ น้ำหน้าคนขี้โก
ถ้าน้องทำได้ดีอย่างนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นมาจนจบนะ พี่ฟันธงได้เลยว่าน้องอาจจะเป็นแชมป์ก็ได้
โอ้โห
โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว เครื่องดื่มคาราบาวแดง
ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต